นี่คือเมล็ดมะขามพร้อมปลูกนะคะ เราจะฝัง เพาะลงไปก่อนก็ได้ค่ะสำหรับมะขามที่สุกแล้วนะคะ เราก็เก็บนำมาปอกค่ะ เป็นมะขามเปียก นะคะนำมาตากแดด เก็บใส่ภาชนะและใส่ถุง เก็บไว้ในตู้เย็นได้นาน ข้ามปีเลยค่ะ มะขามของเราก็จะไม่ดำนะคะ อันนี้เป็นมะขามยักษ์ที่ต้นของแม่บูค่ะ แกะเมล็ดออกก็ได้นะคะ เพาะขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ นี่คือเมล็ดมะขามพร้อมปลูกนะคะ เราจะเพาะลงไปใน กระถาง หรือจะเป็นถุงชำนะคะ นี่ค่ะ เมื่อผ่านไป1อาทิตย์นะคะ 1 เดือน มะขามของเราก็จะงอกค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะยังอ่อนอยู่ นี่เมล็ดยังติดยอดอยู่เลยค่ะ <laughs> อันนี้นะคะ ผ่านไปแล้ว1เดือนค่ะ เดือนครึ่งจะได้ลักษณะแบบนี้ เมื่อยอดเขาแก่จะนำลง ไปปลูกได้เลยค่ะ หรือจำหน่ายนะคะ และมีอีกแบบหนึ่งที่แม่บูได้ทำไว้นะคะ ก็คือปลูกลงไปเลยค่ะ ในสวนที่ เป็นพื้นดิน อย่างนี้รากเขาเจริญเติบโตนะคะ งอกได้ดีนี่ค่ะลำต้น มะขามเป็นพืชโตเร็วเหมือนกันนะคะ เป็นพืชยืนต้นอายุยืนค่ะ อย่างลักษณะที่แม่บูปลูกไว้ริมรั้วนะคะ อย่างนี้ปีกว่าแล้วค่ะ อายุมะขามนะคะ3ปีจะมีลูกให้เราค่ะ อันนี้เป็นฝักอ่อนกับลักษณะแบบนี้จะทำน้ำพริกอร่อยมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำน้ำพริกมะขามอ่อนนะคะ แม่บูได้แชร์สูตรน้ำพริกมะขามอ่อนไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะคะ มะขามมีประโยชน์มากเลยค่ะ ฝักแก่ก็นำมาแกงได้นะคะ ส่วนฝักที่สุกแล้วนะคะ นำมาปอกตากแห้งเป็นมะขามเปียกค่ะ วันนี้ แม่บูจะให้เนาะเพื่อนๆดูน้องวัวของแม่บูนะคะ นี่ค่ะ เราเลี้ยงวัวไว้ด้วยค่ะ น่ารักมากค่ะตัวนี้ พ่อพันธุ์เป็นวัวชนนะคะ คุ้นมากเลย ล่าโชว์